ตัวละครส่วนใหญ่ในเกม RoV ที่คนส่วนใหญ่คิดว่าโกงก็จะมีตั้งแต่ florentino ซิเนเทีย เวลไฮ แล้วก็ elsu ใช่ไหมล่ะครับ แต่ตอนนี้มีส่วนน้อยมากเลยนะครับผมที่รู้ว่ามีอีกหนึ่งตัวละครที่โกงไม่แพ้กันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแบนกันใน rank สูงด้วยนะครับ อย่างเช่นห้องกอเลียส ที่สำคัญตัวนี้เล่นเก็บเหรียญทองง่ายมากครับ ดูสิครับผมได้ สอง ดาว สาม ตาติดอะซึ่งตัวละครตัวนั้นก็คือกิลเดอร์นั่นเองนะครับ สามารถเอาไปเล่นตำแหน่ง mage และตำแหน่ง support ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไป carry ก็ไม่แย่นะครับผม โดยเฉพาะเวลาเจอกับ elsu และช่วงกลางเกม late game เนี่ยบอกเลยนะครับว่าตัวโคตรเกรียน stun ทุกสี่วิแถมแรงชิบหาย
ชุบชุบชุบ
บูมตาย ตันสาม
อือหือพี่กิตเติมเลือดด้วยพี่
นี่ไงครึ่งหลอดนะ โดน
เวอร์แต่งโยเลยเนี่ย
โดน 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 หลับ
อ่า
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากิลเดอร์ patch นี้เนี่ยมันจะโกงและเกรียนขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ตัวลับห้องกอเลียสงั้นเหรอกิลเดอร์
พี่ไม่ได้เล่นกิลเดอร์นานแล้วใช่ไหมพี่ผมว่า
ปีแล้วมั้งกิลเดอร์เนี่ยโอ้โหมังกรแดงมาแล้วครับผม ไปเลยจักรพรรดิมังกรแดงสาดยิงปุ้ม ต่อแล้วกันนะคะ เฮ้ยป่ามาเหรอ
ป่าจบป่าจบคนพี่แต่คีร่าแม่งวิ่งมาเลยโอ้โหน่ากลัวจัด
โป๊ะ
อ๋อชี
โบ๊ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ทันนะทันนะ
ได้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 
ลงหลุมมาลงหลุม
อ๋อหอเอ้ยเอาเอาไอ้ไอ้หนุ่มนี่ก่อนเลย
เอ้ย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 
เฮ้ยไอลุงซานต้า
สตาร์ทให้ครับจักรพรรดิมังกรแดงพี่เซคุงไปเลยนี่ไง
โอ้โหมีฟิก
ปักให้ครับพ่อหนุ่มดอกไม้ไหวปะวะสตันจักรพรรดิมังกรแดง
ตัวนี้สู้ไง
ไหวไหวไหว
ไหว โอ้ยมันจะตายกันไหม
บีมบีมบีม solo queue
เออ
solo queue บีม
เออ
โอ้โห
สาม
ทำไมทำไมมันเล็งคีย์วะ
ปากันเลย
อีแดบแล้วนะ
ตัววิกฤต
เอาไปไหนก็ได้คีปเลือกคนว่ะได้หมดทุกอย่างครับผม
ล่างโคตรเยอะ
เพื่อนโดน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 
มีตินะมีติ
จะเข้าเลนเราเหรอไม่นี่หว่า ตัน
เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง
แดบแดบครับช่วยจักรพรรดิมังกรแดงด้วยสตันโดน
ช่วยอยู่พี่ไอตัวนี้ช่วยไงอ่ะเฮ้ยได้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 
ไอ้เหี้ยไม่ใช่หลุมกู อด ยิงไม่โดน
โอ้โหโซ่ไม่เอ้ยสวย โอ้โหโอ้โห
โอ้หมดแล้วนะกูหมดแล้วนะครับ
โอ้ยยังจะรอดอีก
ให้ก็ไปล่าง
ตัน
เฮ้ย
อุ้ยหลับเลย
พอชุบเลย
ลุงซันต้ามา แดบให้แดบให้แดบสองแดบสอง
สดอยู่พี่กิต
ผัก
พี่โดนอะไรหัดอ่ะ
ไอ้ขี้ลามั้ง เป็นรัวเป็นรัวเอ้ยระวังมันลำนะระวังมันลำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผักแล้ว
โอ้โหแช่พื้น
โอ้ยโดนใบ
แค่นี้วะ
แช่พื้นละ
ตันต่อ
เฮ้ยสวนได้เนี่ย
เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะยังมันลดช่องชเวดากองเหรอเฮ้ย
สวย
หายละ แดบแดบแดบฟิกแดบฟิกช่วยลุงด้วยโอ้โหเจอจักรพรรดิมังกรแดงกู
โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหไปแล้วหมูป่าบุกทะลวง โอ้
อาจจะยังวะ
ติ๊กมาแล้วบุมติ๊กมาแล้วบุมติ๊กมาแล้ว
พี่กิต หนึ่งปีสวยโหพี่มาจ้าตบหมดเลย
สามหนึ่งแล้วนะมาจากกู
ดูมันเล่นดี โอ้หลับ
อ่ะ
สิบอันดับตัวละครที่โดน
เอาเดี๋ยว
nerf ที่สุดอันดับหนึ่งมาจาก
ผมมาอยู่ผมมาอยู่
นี่เรา ลีลา กันโดด
สามหมื่น ดึงมังกรเหี่ยว
ตายแน่ซันตาคลอสเนี่ย ตาย อ่าสวัสดีเพื่อน
เอ้าอะไรเนี่ย
อีผักเลยติดกำแพง
พี่พี่รอช่วยอยู่ได้อยู่ได้ได้ไหม
กูคือฉี่ตัวปลอม อ้าว
โอ้ยแรง
เฮ้ยขอยาวๆหน่อยได้ไหมไออันติอิโนสเกะเนี่ย
นี่ไง
อ่า
ชุบดีๆรอรับอยู่ครับเฮ้ย
สวยครับ เชี่ยพี่กิตโฟกยับเลย
บอกตัวตัวมันโกง
ตัวโคตรโกงอ่ะ น่ารำคาญด้วย ยิงโคตรไก่นี่ไงผมไม่มีเลือด
บูม
สิบเจ็ดวิมีชุบ หลายคีย์ไหมนี่
บูม
โอ้ย โอ้โหสับเลยเหรอ
หลับ บอกเลย
ชุบสามวิ ไปอย่ารีเลือดทางอ้อม
บูม
ชบชบชบ
บูมตาย
จุดละหารอรับอยู่
เฮ้ยยังไม่ทันสนุกเลยถอยมาก่อน
เออ
ออกแล้ว
เอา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 
บูม
อุ้ยตันสวย
ตายไอ
บ๊อบเอ๋อไม่ตาย
หลับขาบ่อไปดิ
<laughs>
ดูครับคอมโบห้องกออืม นี่ <laughs> มันเล่นได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้โดนกูอย่าเพิ่งจบน้องขอเล่นก่อน ถอย โดน easy combo มือใหม่ก็ทำได้ขอลอง damage หน่อยที่น้องๆหนูๆตั้ม
โอ้โห ตัวละครึ่งอ่ะ
อันนี้ทุกๆสี่วินะครับ
โอ้โห
อืม ปั๊ม
มีชุบอีก
ปั๊ม อืม
ตังกลับดิ
ปั๊ม กดโหดมากเลยทุกสี่วิยิง ยังไม่เหมือนเอลสู
ตัวอะไรนี่
<laughs>
ดังปะดังปะ
ดูได้ไงครับน้องไม่รู้จักได้ไงตัวแม่งอยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกดู
โอ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน
dark เร็วเร็วเข้ามา ฮึบหลบยิงสวน
เรียกไปแล้วนี่
อยากเข้ามาดู dark เลยจ้ามันก็จะเหนื่อยหน่อยนะทุกๆสี่วินะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูผิดกูผิด
โดนอืม
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยอย่างนี้ elsu เฮ้ย อย่างงี้ อย่างงี้
ไม่ตายวะพี่บัฟไม่ตาย
อย่าบัง อืม
ไอ้เหี้ยเอาเปรียบจัด
กดดันอย่างต่อเนื่อง
พี่กิต
นี่ยังไม่ full item นะ เอาหลับ
พี่พีไม่ต้องสับไม่ต้องสับนะเดี๋ยวผมชุบรอชุบต่อ
ตันให้ผลักต่อเล่นระยะหน่อย
อ๋อใต้ก่อนเองชุบอีกน้อง
ไม่ตายด้วย
นี่ครึ่งหลอด
ตอนแรกผมจะให้พี่ใช้กรอบเกิดพี่ก่อนไง
หลับเลย หมัดเอาจริง สเต็ปแดบแบบลุงทอง สตัน
ไอ้เหี้ย
แดดไปผลักไอ้เหี้ยตัวเล่นโคตรง่าย
damage สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แสนเก้าโอ้โห
สามเจ็ดเปอร์แต่ยังไม่เยอะนะ ตอนแรกคิดว่าจะสักสี่สิบห้าอะไรอย่างงี้ มันคือ elsu ที่ stun ได้ครับเบากว่านิดหน่อย แต่มี stun แทน
ตอนนี้มันแย่ง elsu ไปแล้ว
ลองวัดกันปะล่ะ กิลเดอร์กับ elsu อะเป็น carry อะ
กิวได้แครี่อะพี่
อ่าวัดกันซูม ล็อกหัว elsu ครับเกมเนี้ย ถ้าเกมนำผม stun มันอยู่ตัวเดียวอะ
พี่ลงคลิปทีนี้กิวได้ทั้งเซิร์ฟมาบอกเลย
เออผมว่าพี่ได้คลิปกิวเดอร์เนี่ยโคตรโกง กิวเดอร์ซิปอีกอะลิงก์แชร์ดาเมจ
เฮ้ย
เฮ้ยงัดงัดไอรอนบอดี้ไปได้
อ่า อย่างนี้หลับ เอ้ย บัตเวอร์สาม
โอ้ยเอาเพื่อนมาเฮ้ย
บัตเวอร์สามบัตเวอร์สามอ่า
เฮ้ยอ้าว
อย่างนี้โดน เอาไอ้เหี้ย โอ้โห ฟอกแมป
เฮ้ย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 
ตัน
ใครยกวะ
ผลักแปลกๆผลักไม่โดนปึ๊บ
คี คีเฮ้ย
มันจะรับให้เพื่อนแต่จริงๆแค่แดดมาโดน
โอ้คีคีช่วยชีวิต
อืม
อ่าฮะ เดินหลงวะ
แดบเลย เอ้าโดน cancel โอ้โห เชี่ยแดบสองสยองกู โอ้ my god
ตอนแรกผมจะอมเพื่อนออก
อีทำไมไม่อ่านไลน์กลุ่ม
ตอนแรกผมจะอมเพื่อนออกไงมันโดนขี่ตบไอรอนมันไอรอนบอดี้อยู่
เฮ้ยหกสิบบาท เฮ้ย ไหว โอ้โหอย่างนี้สองบัฟคืนเอ้ย
เอาบูคืนมา
สี่พัน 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 ตามเลย ตามเลย
ฟิกแล้วฟิกแล้วไอ้หนุ่มเนี่ย
โดน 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 ผมไม่งัดสวน
อ้าวเฮ้ย
ลิงก์ยาอ่า
โอ้โห
โอเค ได้แก้
อันนี้อันอันอันนี้แก้อันนี้แก้นะอันนี้แก้แล้วนะถือว่าหายกัน
สวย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 
ถือว่าหายกันนะพี่กิตนี่
เออ โอ้ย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 มันฟิกงัด มันฟิกงัด
ปิ๊ก
เร็วเข้า เร็วเข้า ต้องการความช่วยเหลือด่วน Elandorr ร้านเปิดให้ก่อน
มันฝั่งผมมันฝั่งผมมันฝั่งผม
แดบเลย ส่งเวลาไปให้ เร็วเข้า ฉันถ่วงเวลาให้อยู่ มันกำลังจะมาสตันฉัน สวย อย่างนี้หมด
คอนเทนต์กิลเดอร์สิบเกม
ศูนย์ศูนย์ห้า ไอ้ซูมตั้งนานไม่ตาย ยิงธรรมดาตายเนี่ยนะ
อ่ะ
ไปแล้วจ้า
โอ้
ไปแล้วจ้า
มาโคสเก็ตบอร์ด
นี่ไง
อันนี้รู้เท่าไม่ถึงการมาโคสเก็ตบอร์ด
นี่ไงอย่างนี้หลับ นี่กูก็ผลักได้เหมือนกันเพื่อนแดบได้ด้วย เต็มหัว
สวัสดีครับน้อง
นี่ไงอยากจะซูมมากๆกูซูมทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ เอ
จะรอดได้ไงวะ
เฮ้ย ผมเล่นได้ผมว่าเล่นได้เนี่ย
นี่ไง กดหนักกดหนักไม่เดินกลับกูเอาจริง สวัสดีฉี แดดมาสวัสดีครับ แดบเลยละกันครับอ้าว อ๋อโอเครู้ว่ามันจะแข่งล่วงหน้าใช่ปะ
นี่ไงลิงก์สอง
ขอบคุณที่ฝังกูจะได้รอด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ยิง เอ้า มาดิ มาดิอ่าโดน cancel ไงเออ นั่งซูมอยู่กูซูมก่อนมึงโดน
เดี๋ยวนะพี่
cancel ครับ ตอนสาม
อือหือ อือหือ หวานเจี๊ยบ
นี่ไง กูลากใส่เพื่อน
ปังปังปัง เดี๋ยวพี่กินหน่อยเดี๋ยวพี่กินหน่อย
เล่นไหมวะไม่เล่นละ ตันไปอีกทีแบบนี้ไม่โดนครับผม
ลิงโอโผ ฮะ
โบ๊ะตันสอง เล่นไปอย่างง่ายแค่ยิงโดนจบเลย แดบ แดบอะไรไม่รู้
อ้าว
เอากูมาฆ่า
เอาไปอีกหนึ่งตัน
ไม่ผมคิดว่าพี่จะไหว ตอนแรกมันตอนแรกมันลิงก์อย่างสวยเลยตะเกียพี่กิตเติมเลือดไหมพี่
นี่ไงครึ่งหลอดนะ หักตัน ตัน
อื้อหือ
ตูมเหรอตูมเหรอ แดบจริงไม่โม้ โอ้โหแล้วพาหลบพอดีโคตรสวยเบลดัม ขอบคุณมากน้องพี่ที่ทำให้พี่ช็อตสวยขนาดนี้
บอดัมทำให้หมดแล้ว
จบเลยเหรอ
บอดัมทำให้หมดแล้ว
มาพี่มามามา
อ่ะ
โอ้โหเหรียญทองปั๊มดาว
ตัวโคตรปั๊มดาว
แบบนี้
หมดจัด
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
เยี่ย เกมสั้น damage อย่างเยอะ สี่สิบหกเปอร์
จากร้อยยี่
ปิงเติมกิลเดอร์
โอ้โห
ต้นเกมเติม van late game เติมกิลเดอร์เงี้ยเหรอ
ผมเปิดได้หกสิบเฟรมเอง
ไม่ได้
เอามาแล้ว
มา
เอาเอาเอายูเอ carry เวลาพี่
ตัวไหนนะ
ยูเอ
ยู เอ แครี่
ก็ลองดู
เหี้ยอะไรลมเนี่ย
เดี๋ยวเฟเกอร์ว่าโดนกูจักรวาลนี้ขออนุญาตของ
ลองทำตัวให้ไม่น่าสงสัยพี่กิต
ก็เลทเราหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่น่านะตัวเขาช้ามาก
โอ้โหโคตรเร็ว
มีเมียมันลากด้วยวะ เอฟ ซี ครับ
เมดลากปุ๊บ
โจรเสร็จโจรอย่างนี้ยิง skill สองติดเลสหรือเปล่า อ่าอย่างนี้ติดเลสก่อนเลยหนึ่งทีอืม กูเห็นนะไอ้สัตว์
อุ้ยผมอยากรู้ถ้าผมเชื่อมรถเกาะแล้วพี่แบบปลามีขนาดไหน
ลองเลย โดน อื
จบบนนะพี่จบบน
มโอ้โห เฮ้ยทำไมป้อมยิงกูล่ะ
ผมว่าในพุ่มอ่ะพี่กิต
พี่ก็คิดอย่างนั้นมาน้อง
เอ้ยพี่ยึด
เฮ้ย
บัง
เชี่ยมันรีเฟกวัยรุ่น เฮ้ย ข้างหลังมีเรื่อง
เฮ้ย
อันพอเล่น ผลักอีกรอบเรียบร้อย
โอ้โห ลาบลาบลาบ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรเฮ้ยอะไรตีเอาดิ
<laughs>
ฮะ
อะไรนนขนาดอันติ
อะใครขัดอะ
เออครับมันไม่ได้คารันตีเหรอ
ใช่เหรอไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮะ
แต่เมื่อ
ใช่
ใช่เหรอ
กี้โดนพี่สั่งไหมอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อันติ
ไม่รู้
เมื่อกี้พี่กิตทำกันดี
อะไรหลุดเลย
ผัก ผักตันแดบโอ้โหฟูคอมโบไอ้สัตว์
หลับ
เสียเดียวก็ตายได้นะครับ
ไอแอนเห็นกดอันติแล้วอะ
อ้าว แดบเลยละกัน
โอ้โหหลับเลย
หลับเลย
ฝันเลยอ่ะเวลานี้เด็กๆควรนอนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปสู้อ่ะโอ้โห
เฮ้ยโอ้ florentino ว่ะ
มันก็มีคอมโบของมันว่ะ มันก็มีคอมโบของมันว่ะ
เฮ้ย ทีเด็ดของมันว่ะชิบหายแล้วไม่มี flicker ด้วย
โกงไปอ่ะพี่
โอ้โหโอ้โหตัน ผักโอเคเก็บหมดแบบนี้
เฮ้ยเอ้ยบัตรมาเก็บหมด
จึบจึบ ผมสู้สู้ได้เลยอะ ไปบึ๋ง นี่ไง
เราถือด้วยกัน กระโดดเนี่ย
อ่ะเกาะไม่ได้ดึง
อืมเต็มหัว
อืม เจ็บนะ
แต่ถ้าบอสแมปมานี่เราไม่คุยกันนะเนี่ยอันนี้
แดดหลบสตันสวนเรียบร้อยหลับ
ตา
หลับ
ไอ้ โหดบ้าล่าระห่
มันยังไม่
การยาหลังบ้านไหมครับ
ำพอเล่นหายนะ
ดีพี่ดี
เอ้ยนี่ไง
นี่ไง
เฮ้ยเชี่ย
นี่ไง
แม่ โอ้โหทีเด็ด
เออโตโต
ขออนุญาตดิฟหลบก่อนละไปก่อนละครับผมวัยรุ่นเฮ้ย
โอ้ โอ้
โอ้โห เฮ้ยตรงกลางสองตัว
อ่าใช่คนเราพากันได้
แดบก่อนเลยเตเนียลเนี่ย ผลักต่อ เอาดิคาราตี้เนี่ย
<laughs>
เออเออนี่ไง อย่าเซเนียลว่ะ เซเนียลฟอร์เรนว่ะลูกพี่มาว่ะลูกพี่ไม่ปล่อยด้วยว่ะ
ไงหมดแล้วหมดแล้วลูกพี่อะ
กลัวฟอรินมันแดนมาแปะมากเลยนะตอนนี้
ตัวใครตัวมันนี่ไงโดน โอ้
เฮ้ยตัวใครตัวมันนั่นเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โหต้องออกขวาวะแบบนี้
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมเตะให้เดี๋ยวผมเตะให้
ตามต่อ
เฮ้ยโอเมนมา
ปัดอีก
เฮ้ยฟอรินตีหมดแล้วนะพี่
อ่าอ่าอ่า มัวแต่ยืนซูมหรอ
เน็ตอันทีแล้ว ไม่เน็ตดีแล้ว
มานี่เฟเกอร์ไอ้น้อง
พี่เอ๊ะตัวข้างหลังอะพี่เรา
แดบสองแดบสองแดบสองขอกระสุนด่วนขอกระสุนด่วน
สวยสวยสวย
โอเค
เฮ้ย
ตายอะไรวะ
พี่พีอย่าเพิ่งหงอยดิผมก็หงอยเหมือนกันเนี่ยโดน
ตัน
โดนอะไรไม่รู้เนี่ย
ตัน
โดนอะไรตายไม่รู้เนี่ย
ตายไปเลย
เอา
ไม่รู้ว่ะ
เอาเอา
ตาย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 
อยู่ที่ความแม่นแล้วว่ะ
ตายหน่อยตายหน่อย
โอเค
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สไลเดอร์
เฮ้ยขี่หัวกูถอยไปถอยไปถอยไปลงมาแดบเลยลงมาแดบเลยโอ้โหตัวพ่อมาว่ะไปเลยน้องเนี้ย
โอ้ โอ้ยอ่ะ เฮ้ยโอ้พี่พี่พี่พ่อมาด้วยพ่อมาด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยตาย
มันเจอมาโคสเก็ตบอร์ดเนี่ย สองรอบละ
โอ้
อุ้ย
เหยียบไหมเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลายคลิป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิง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 
อุ้ยอุ้ยได้กินได้กิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนมาถอยออกไปถอยออกไปถอยออกไปแดบก่อนเลยเพื่อนมันมาช่วยไม่ทันกูไปละ
โอ้พี่ พี่มันจะทำประตู ตาย
โอ้ยตัวตีเข็ดแตกกู
โอ้โหมันมาพร้อมกับเซเนียล อุ้ยมันไม่ปล่อยเฮ้ยมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วอ่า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 อย่างนี้เปิดด้วยสตันก่อนเลยอืมมาดี
เฮ้ยใช้เอวใช้เอวกันหน่อย โอ้ยพี่
ตาพวกกูไร้สัตว์นี่พวกกูเล่นระยะเว้ย
อาตีหมดอาตีหมด อาตีหมดโดนนะ
ล้าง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  โอ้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 
โดน
เฮ้ย ติ้วอุ้ยไม่ตาย
โดน
เวอร์
เดี๋ยวพี่วัดกันที่เอว
พี่พีมาเอาหาคลิปให้หน่อยไม่มีฮิวอ่ะ เอาไปเถอะ พี่กิตติดอยู่ในลิฟต์
ชิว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 ทำอะไรไม่ได้หรอก
โอ้โห ล้าง
เฮ้ยโดนลัตตี้ว่ะถอยไปถอยไปถอยไปแดบให้แดบให้
เฮ้ย
พี่สวยไม่มี skill แล้วพี่
อย่าละพัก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 ยิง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 ระยะระยะดึงเว้ย
พี่ผมซอยอยู่ซอยมันอยู่ ซอยอยู่
โกงไป เฮ้ยโอ้โหเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยเฮ้ยพอพอติดไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทำไมตัวอะไรหายตัว
เออ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยโอ้โห แบบนี้ แบบนี้ต้องมีคนแ
ผมหิว
ตัวใครตัวมัน
บบนี้ต้องมีคนหลับหรือเปล่า
ผมหิว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเอามาดิ stun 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 เล่นระยะ
ไม่มี เราไม่ ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกัน เราไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกัน
เอ้ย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 เฮ้ยตันโดนตันโดนตันโดน ขอกระสุนด่วน
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยที่มันปิ๊กแปะ
เฮ้ยมันมันมันให้กระสุนเราจริงเหรอพี่
โอ้ตัน อืมตันสองต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนว่ะ
โห
มันใช้หมดเลยนะเนี่ยไหวนะ
โอ้ย
อืมตันสอง
ไอ้คิดอะไรวะเนี่ย โอ้โหคิริโตะ
อืม
อ๋อแม่งฟิกยิง
โอ้โห
กูจะรูด
มันให้กระสุนเราจริงๆอ่ะตามคำบอก
เออพี่กิตพี่กิตมีโชว์
เฮ้ยมันแปดแล้วมันแปดแล้วมันแปดแล้ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่โอเคเห็นแล้ว กูแม่งเหมือนเล่นวิ่งไล่จับกันอะ
ไม่เอาอะไรแล้วมังกรก็ไม่เอาแล้ว <laughs> เล่นหน้าบ้านดีกว่า
ปั๊ม damage ปั๊ม damage เลย
รู้สึกมีความสุขกว่าเล่นไอตัวล่างมืด
โดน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 เฮ้ย
อุ้ยหลับหลับหลับ
ใครตัดเลือดนี่ไม่มี
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเราแบบยิงแล้วถอยแต่เลือดไม่จำเป็น
เอาให้ ผม
พี่พี่ซ้าย
ผมชะลอบอสแมปดีกว่า
อันตีแล้วอันตีโอ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าว
นี่ไง
บอสไม่กล้าสุดว่ะ
อ้าว
เราไม่ช่ำไอ้บอสแมปวันเนี้ย
โอ้ไอตัวนี้ก็ยิงแต่คีปอะไรเนี่ย
ดูพี่อยู่ผมดูพี่อยู่
คิริโตะมันเจอหน้ามันโดดใส่อย่างเดียวเลยเนี่ย
โดนโดนโดนหลับ
รับ
<laughs> โดนอีกโดนอีกโอ้โห
ระดับประทับใจ
ตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาอันนี้อะไรเนี่ย
ได้อีกหนึ่งผัก
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ได้อีกหนึ่งตัน มีคนให้ลงแล้วสินะโอ้โห
อุ้ยตายเลย
ตายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ยเว้ยเว้ยแชสซี่แชสซี่ไอ้ฟิก เอาอ้าวมันไม่ฟิกอันนี้อะไรเนี่ยเหรอไอเน็ตอ๋อโอเค
เอา
เฮ้ยเอา
รอรอรอ รีเฟกรีเฟกอาจจะวัยรุ่นหรือ
พี่กิตพี่ฮิว
ไงดีพวกเรา
ผมโดนหนึ่งโป๊กตายแต่โอ้
นิดหน่อยพี่
โดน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 
โห พี่กิตเลย พี่กิตเลือดเต็มไปเชียว บอสแมป
พร้อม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 
คนก่อนคนก่อน
มาพี่มาพี่กิตพี่กิต
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออ
โอ้โหเยสุกู เยสุกูเพิ่งเกิด มันจอดำสองรอบไปเชี่ยปิง
โอ้โห
เอ๊ะโดนลูกหลงว่ะเยสุ
เฮ้ยปั๊มเหรียญทอง
หกดาวแล้วนั่นน่ะ
ปั๊มเหรียญทอง
โอ้
แล้วพี่พีทำอะไรได้เหรียญทองเนี่ยโอ้คน
แสนสี่เว้ยแสนสี่
คนลิงไม่ได้